ที่กรุงเนปิดอร์แถลงข่าวร่วมกันไปแล้วค่ะระหว่างองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาและบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติค่ะ เป็นการแถลงข่าวที่เกิดขึ้นก่อนหน้าที่พรุ่งนี้แล้วนะคะจะเริ่มต้นการประชุมปางหลวงแห่งศตวรรษที่ 21 หรือการประชุมปางหลวงครั้งที่ 2ซึ่งบันคีมุนมาร่วมประชุมด้วย
The latest developments in Rakhine State. The situation is complex.
จากการแถลงข่าวในครั้งนี้บันคี
Progress.
มุนแสดงความเป็นห่วงเรื่องคนโรฮิง
That may be a challenge. That may be a challenge. But you have still
ญา ซึ่งเป็นเรื่องที่
many complex issues.
เลขาธิการสหประชาชาติเคยกล่าวไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะว่าประชาคมโลกให้ความเป็นห่วงเรื่องนี้มาก แต่วันพรุ่งนี้ในการประชุมปางหลวงแห่งศตวรรษที่ 21 จะไม่มีกลุ่มโรฮิงญาร่วมประชุมนะคะแต่ถือได้ว่าเป็นการประชุมครั้งสำคัญที่องซานซูจีในฐานะที่เป็นผู้นำสูงสุดของเมียนมาหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นด่านแรกที่จะนำไปสู่การสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในเมียนมาค่ะ และถ้าดูเรื่องของ ในอดีตตั้งแต่เกิดขึ้นสำหรับการประชุมปางหลวงหรือ ชื่อเมืองนะคะก็คือชื่อเมืองปางหลงแห่งรัฐฉานถ้าภาษาไทยใหญ่ก็เรียกว่าเมืองปิ่นหลงค่ะการประชุมเกิดขึ้นตั้งแต่ 12 กุมภาพันธ์เมื่อ 69 ปีที่แล้วในวันประวัติศาสตร์ที่ได้เห็นภาพนายพลองซานบิดาขององซานซูจีลงนามร่วมกับผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์อีก 3 กลุ่มก็คือกลุ่มชินกลุ่มคะชินและกลุ่มไทยใหญ่แต่หลังจากนายพลองซานถูกลอบสังหารเสียชีวิตไปก็เกิดความวุ่นวายนะคะและเมื่อนายพลเนวินยึดอำนาจเมื่อปี 2505 ก็ยิ่งกลายเป็นจุดเริ่มต้นให้การสู้รบยืดเยื้อมาอย่างต่อเนื่องค่ะ และได้มีความพยายามอีกครั้งในยุคของประธานาธิบดีเต็งเส่งเพื่อจะนำกลุ่มชาติพันธุ์ที่ติดอาวุธสู้รบกับรัฐบาลเข้าสู่การคุยเพื่อนำไปสู่สันติภาพแต่ก็ไม่สามารถเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมจนมาถึงยุคของรัฐบาลภายใต้การนำของพรรค NLD ที่กำลังจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้ 31 สิงหาคมกลุ่มต่างๆที่จะเข้าร่วมมีหลากหลายกลุ่มนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่ถูกจับตามองก่อนหน้านี้ก็คือกลุ่มว้าในที่สุดประกาศเข้าร่วม 3 กลุ่มที่ทางกองทัพ ไม่อนุมัติให้เข้าร่วมก็คือกลุ่มติดอาวุธโกกั้งกลุ่มปะหล่องและกลุ่มกองทัพยะไข่นะคะหรือว่ากลุ่ม AA สำหรับการเดินทางไปเยือนจีนขององซานซูจีก่อนหน้านี้ที่ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแห่งประเทศจีนถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะที่ถูกวิเคราะห์ว่าทำให้กองกำลังว้าตัดสินใจเข้าร่วมการหารือที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะซึ่งด้านหนึ่งก็เป็นความพยายามส่งสารของประเทศจีนว่าต้องการที่จะสนับสนุนการปรองดองแห่งชาติของประเทศเมียนมาซึ่งกลุ่มว้าเคยส่งสารก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ยอมรับกระบวนการที่ทางสหรัฐญี่ปุ่นและยุโรปพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในของเมียนมาค่ะพรุ่งนี้ด่านแรกที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นอีกหนึ่งฉากของเมียนมานะคะว่าภาคต่อของปางหลวงที่เกิดขึ้นเมื่อปี 1947 โดย บิดาก็คือนายพลองซานนะคะและในวันพรุ่งนี้องซานซูจีก็จะเป็นเจ้าภาพในการประชุมซึ่งต้องติดตามว่าการประชุมที่จะมีขึ้น 5 วันจะดำเนินไปอย่างไรค่ะ